สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้สมัยจะพูดถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีอิทธิพลต่อสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ นั่นก็คือปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงค่ะ ปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญในครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดในเวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบหกนาที ปรากฏการณ์ครั้งนี้นะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระจันทร์ได้โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม และทำมุมเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ เกิดเป็นพระจันทร์เพ็ญหรือจุดปูรณมีค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าดาวพระจันทร์มีกำลังที่เข้มแข็ง และมีอิทธิพลเป็นอย่างมาก ดังนั้นจะสามารถส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศี เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากปรากฏการณ์ครั้งนี้อย่างไรบ้าง คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ทราบลัคนาหรือรู้เวลาเกิดที่แน่นอน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่ทราบไม่รู้เวลาเกิดที่แน่ชัดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวพระจันทร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณค่ะในจังหวะที่เกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้ เป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระจันทร์ได้โคจรทำมุมเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ จะส่งผลต่อสรรพสิ่งบนโลกใบนี้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะจะส่งผลต่อเรื่องของน้ำ เรื่องของแรงดึงดูด เรื่องของความคิด เรื่องพลังงาน แล้วก็เรื่องความคาดหวังค่ะซึ่งในทางโหราศาสตร์ไทยก็จะเชื่อว่าดาวพระจันทร์จะมีอิทธิพลต่อด้านอารมณ์และพฤติกรรมในด้านต่างๆของชีวิตมนุษย์ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ปรากฏการณ์ครั้งนี้จะกระตุ้นให้คุณมีแรงขับเคลื่อนในการหาเงินหาทองได้มากขึ้นค่ะ เมื่อดาวพระจันทร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวทำมุมเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎก็มีโอกาสที่จะพบเจอกับช่องทางทำมาหาได้ เจอกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีทางด้านการเงินการทองค่ะ เช่น ชาวกรกฎหลายๆคนหลายๆท่าน ก็จะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามา มีช่องทางในการหารายได้มากกว่าหนึ่งช่องทาง และคุณก็จะมีไอเดียมีความสามารถในการลงทุนหรือต่อยอด เป็นจังหวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น มีพลัง มีกำลัง ในการหาทรัพย์ในการหารายได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎก็ควรที่จะพึงทราบไว้ว่าการหาเงินหารายได้ของตัวคุณนั้น อาจจะเกี่ยวข้องกับการโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง เกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่ๆ เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพหรือโรคภัยต่างๆค่ะเพราะว่าดาวพระจันทร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวได้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุม อยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา และทำมุมเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ซึ่งโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนกดุมภะชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดนะคะ ที่ประกอบธุรกิจกิจการที่เกี่ยวข้องกับเวชภัณฑ์ยาเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เอ่อเน้นไปในเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนา ความเป็นความตาย ร้านสังฆภัณฑ์ โลงศพ ดอกไม้พวงหรีดต่างๆนานานะคะ หรือพิธีกรรมต่างๆ งานอีเวนต์ต่างๆ เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดีย หรือสื่อออนไลน์ จะเป็นมุมที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น สามารถหาเงินหาทองหารายได้ หรือมีทรัพย์สินต่างๆเข้ามาครอบครองมากขึ้นค่ะในจังหวะนี้นะคะ ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกรกฎพยายามมุ่งโฟกัสที่เรื่องของการเงินการทอง ชาวกรกฎจะมีความสามารถในการหารายได้เพิ่มให้กับตัวเองและครอบครัวเป็นอย่างมาก เป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากๆนะคะ ที่คุณจะทำอะไรเสริมเพิ่มเติมนอกเหนือขึ้นมาจากงานหลักงานประจำที่คุณเคยทำไว้ ดาวพระจันทร์นะคะ อย่างที่สมัยได้บอกไปว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัว ซึ่งการที่ดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวนี้ในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็จะวิเคราะห์ไปถึงเรื่องของความคิด ความรู้สึกนึกคิดการตัดสินใจ ความคาดหวัง ความเป็นไปต่างๆนานา แล้วก็เรื่องของอารมณ์เมื่อโคจรเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนกดุมภะนั่นก็หมายความว่าตัวของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะจะมีการโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองมากยิ่งขึ้นคุณจะได้จัดการเกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สินเกี่ยวข้องกับภาระหนี้สินนะคะจัดการมรดกนะไม่ว่าจะเป็นในแง่ดีหรือไม่ดีก็ตามแต่มันก็จะเกี่ยวข้องกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งมันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ชาวกรกฎจะต้องเข้าไปจัดการเข้าไปดูแลหรือเข้าไปเป็นธุระนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของหลักทรัพย์มรดกที่ทางสมัยอยากจะให้คุณกระทำทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องมีความยุติธรรมหรือไม่เช่นนั้นนะคะก็จะเป็นช่วงที่ชาวกรกฎนั้นอาจจะได้ใช้จ่ายเงินออกไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งการใช้จ่ายเงินของคุณเนี่ยมันเป็นไปในแง่มุมของการเดินทางใช้จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพใช้จ่ายไปกับเรื่องของการแก้ไขปัญหา นะต้องใช้เงินในการแก้ปัญหาต้องใช้เงินในการจัดการใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความเดือดร้อนต่างๆลักษณะนี้เป็นต้นค่ะเพราะฉะนั้นชาวกรกฎคะนอกจากคุณจะมีความโชคดีทางด้านการเงินการทองและโชคลาภแล้วคุณก็ยังต้องพึงระมัดระวังเกี่ยวกับการเงินการทองเกี่ยวกับรายรับรายได้ของตัวคุณเองด้วยไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะแม้ว่าดาวพระจันทร์เข้มแข็งเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ที่เข้มแข็งแต่ก็เป็นจังหวะที่ไม่เหมาะค่ะเพราะดาวพระจันทร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณยังโคจรสถิตอยู่ในภพเรือนเสียอย่างเรือนมรณะนั่นเองมันมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงได้มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะเสียเปรียบในด้านการเงินค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้คุณเนี่ยอย่าชะล่าใจอย่าประมาทเกี่ยวกับการเงินการทองและอีกประการหนึ่งนะคะที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังไว้ก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเพราะดาวพระจันทร์ดาวประจำตัวโคจรสถิตอยู่ในเรือนมรณะนะคะก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพคุณอาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับสุขภาพของตัวคุณเองหรือสุขภาพของคนในครอบครัวก็ได้ก็ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสายตาความดันโลหิตเรื่องเส้นประสาทกระดูกหรือว่าเรื่องของอารมณ์ที่แปรปรวนในช่วงนี้ชาวกรกฎจะมีความรู้สึกกระสับกระส่ายนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอหรือไม่เช่นนั้นคุณก็จะเจอกับเหตุการณ์นะคะที่ทำให้คุณมีความเครียดมีความกังวลซึ่งชาวกรกฎคะถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่มันอึดอัดใจขอให้เดินออกห่างจากสถานการณ์นั้นอย่าเอาตัวเองไปอยู่กับสถานการณ์นั้นนานไม่เช่นนั้นมันจะยิ่งเครียดยิ่งปวดหัวอยู่มากเลยทีเดียว สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่มีความเชื่อในวันพระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้นะคะคุณก็สามารถที่จะสวดมนต์ขอพรจากพระจันทร์หรือบางคนจะรับพลังงานดีๆจากแสงเพ็ญแสงพระจันทร์ได้เช่นการเอาน้ำไปตั้งไว้กลางแสงเพ็ญแสงพระจันทร์แล้วนำน้ำเหล่านั้นมาผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็อาบชำระล้างสิ่งสกปรกในร่างกายล้างสิ่งที่เป็นอบายมุขออกจากร่างกายของคุณเป็นการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายของคุณได้ค่ะสำหรับท่านใดที่มีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องนี้ก็สามารถทำได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะบางคนขอเงินจากพระจันทร์ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวก็ได้และอิทธิพลครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นไม่ได้ส่งผลแค่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเพียงวันเดียวนะคะจะส่งผลไปประมาณครึ่งเดือนหรือประมาณ สิบห้า วันดังนั้นชาวกรกฎจะเลือกทำวันไหนก็ได้เอาตามที่ตัวเองสะดวกได้เลยค่ะท่านใดที่ไม่สะดวกสามารถสวดมนต์ขอพรรับพลังงานจากดาวพระจันทร์รับพลังงานจากดาวพระอาทิตย์ได้เช่นกันค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎชาวกรกฎท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆหรือพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้เข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้สมัยจะพูดถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีอิทธิพลต่อสรรพสิ่งบนโลกใบนี้นั่นก็คือปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงค่ะ ปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญในครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดในเวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบหกนาทีปรากฏการณ์ครั้งนี้นะคะเป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระจันทร์ได้โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมและทำมุมเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์เกิดเป็นพระจันทร์เพ็ญหรือจุดปูรณมีค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าดาวพระจันทร์มีกำลังที่เข้มแข็งและมีอิทธิพลเป็นอย่างมากดังนั้นจะสามารถส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากปรากฏการณ์ครั้งนี้อย่างไรบ้าง คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ทราบลัคนาหรือรู้เวลาเกิดที่แน่นอนก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดไม่ทราบไม่รู้เวลาเกิดที่แน่ชัดของตัวคุณเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระจันทร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของตัวคุณในปรากฏการณ์ที่ดาวพระจันทร์โคจรเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์จนเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เรียกว่าพระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้นะคะจะส่งอิทธิพลต่อสรรพสิ่งบนโลกใบนี้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะส่งผลในเรื่องของน้ำเรื่องแรงดึงดูดเรื่องของความคิดเรื่องพลังงานและก็ความคาดหวังค่ะซึ่งในทางโหราศาสตร์ไทยก็จะเชื่อว่าดวงจันทร์หรือดาวพระจันทร์นั้นมีอิทธิพลต่ออารมณ์และพฤติกรรมในด้านต่างๆของชีวิตค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ปรากฏการณ์ครั้งนี้จะส่งผลจะกระตุ้นให้ตัวคุณนั้นมีเรื่องราวที่คุณจะต้องวางแผนจัดการหรือต้องแก้ไข อะไรก็ตามที่มันเกิดเกิดขึ้นมาในอดีตแล้วมันอาจจะไม่เป็นไปอย่างใจที่คุณคิด หรือมันเกิดขึ้นแล้วแต่คุณยังรู้สึกว่าไม่พอใจในสิ่งสิ่งนั้น คุณสามารถใช้ช่วงระยะเวลาตรงนี้ไปแก้ไขไปปรับปรุงให้มันดีขึ้น เพราะดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ เมื่อดาวประจำตัวเล็งกันกับดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะ นั่นหมายความว่าปัญหาเก่าๆมันมีเกณฑ์ที่จะกลับมาประทุอีกครั้งหนึ่ง หรือถ้าเป็นไปในเชิงบวกนะคะ ก็หมายความว่าเหมาะมากที่คุณจะได้ย้อนกลับไปแก้ไขเรื่องราวที่คุณเคยทำผิด อย่างเช่นเคยทำผิดกับใครแน่นอนเราไปทำให้มันถูกไม่ได้ แต่เราไปขอโทษได้ เราไปปรับความเข้าใจได้ มันเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่จะได้ทบทวนตัวเอง ทบทวนถึงบทบาท ทบทวนถึงการกระทำหรือเรื่องราวที่ผ่านมาว่าเราได้ทำอะไรผิดแปลกไป ได้ทำตรงไหนที่ทำให้คนอื่นไม่พอใจเราหรือเปล่า หรือการกระทำแบบนี้ของเรามันอาจจะทำให้คนอื่นมองไม่ดีหรือเปล่า อะไรที่แก้ได้ก็ขอให้แก้ในระยะนี้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระจันทร์มีกำลังเข้มแข็งนะ แม้ว่าดาวพระจันทร์เนี่ยจะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแต่ก็เป็นดาววินาศที่มีกำลัง มีความเข้มแข็งค่อนข้างสูง และวินาศนั้นหมายถึงทางไกล ทางต่างประเทศ วินาศหมายถึงเบื้องหลัง วินาศหมายถึงสื่อโซเชียลมีเดีย สื่อออนไลน์เทคโนโลยีนวัตกรรม โคจรเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัว สมัยมองว่าชาวลัคนาราศีสิงห์คะคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล มีเกณฑ์ที่จะได้เปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้างมากขึ้น เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ จะได้มีโอกาสทำเกี่ยวข้องกับออนไลน์ด้วย เป็นช่วงที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง เป็นช่วงที่จะมีผู้คนรู้จักคุณมากขึ้น มีเครดิต มีความน่าเชื่อถือ มีคนนับหน้าถือตา แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีศัตรูนะคะ ก็อาจจะมีผู้คนที่ไม่หวังดี เข้ามาทำให้คุณเดือดร้อนนะคะ ทำมา เอ่อ เข้ามาทำให้คุณลำบากใจ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีต อาจจะกลับมาย้อนเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้ หรืออาจจะเป็นคดีความ เป็นเรื่องราวของความทุกข์ใจ ที่อาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นต้องไปแก้ไขหรือเสียเงินเสียทอง ใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขปัญหา หรือคดีความบางคดีความที่มันเงียบๆไปแล้วมันกลับมาประทุอีกครั้งหนึ่ง ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ถ้าเป็นในแง่มุมบวกก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศได้ไปพักผ่อน ได้ไปในที่ที่แปลกตาแปลกหูแปลกใจ หรืออาจจะเป็นช่วงที่ตัวคุณนั้นต้องวางแผนให้กับชีวิตของตัวเองค่ะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องคิดหนักเอายังไงต่อกับชีวิตดีจะจัดการอย่างไร จะรับมืออย่างไรลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะช่วงนี้ความรู้สึกนึกคิดหรือว่าจิตใจของคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนมีการกระตือรือร้นสูงได้เกี่ยวข้องกับปรัชญาของชีวิตได้เกี่ยวข้องกับศาสนาได้เกี่ยวข้องกับสิ่งลึกลับสิ่งเร้นลับต่างๆนานาด้วยซึ่งสมัยก็มองว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ชื่นชอบในเรื่องของการบูชาการกราบไหว้การขอพรการมูเตรูคุณจะเข้าถึงศาสตร์เหล่านี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นบางคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์อยู่แล้วนะคะชอบมีเซนส์แปลกๆลางสังหรณ์แปลกๆช่วงนี้ก็จะเริ่มรู้สึกแปลกมากขึ้นนะคะจะมีเซนส์ที่แรงขึ้นเพราะฉะนั้นสามารถใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์มาร่วมคิดร่วมประกอบตัดสินใจในสิ่งต่างๆที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้เซนส์ในการตัดสินใจในเรื่องของงานจะการใช้ลางสังหรณ์ในการตัดสินใจในเรื่องของเงินลักษณะนี้เป็นต้นค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์คะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้วัตถุมงคลเข้ามาครอบครอง นะคะหรือได้ของมงคลต่างๆเข้ามาบูชาเข้ามากราบไหว้นะคะอาจจะมีลักษณะที่คนรู้จักนะคะคอยบอกคอยกล่าวให้แนะนำกันต่อๆมาหรือตัวคุณได้ไปศึกษาได้ไปค้นคว้าแล้วก็มีความรู้สึกอยากจะได้มาครอบครองแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในจังหวะที่ดาวประจำตัวของคุณโคจรเล็งกันกับดาวเจ้าเรือนวินาศเราก็อดเตือนไม่ได้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของการป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงเมื่อดาววินาศเล็งกันกับดาวประจำตัวคุณจะพูดจะจาอะไรจะกระทำอะไรขอให้มันอยู่ในกฎอยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบแบบแผนอย่าทำผิดศีลผิดจริยธรรมนะแล้วก็ไม่ควรที่จะทำอะไรเกินหน้าเกินตาคนอื่นเขาคุณก็ควรที่จะรู้ขั้นรู้ลำดับด้วยจะดีที่สุดนะคะสำหรับชาวสิงห์นะคะในระยะที่ดาววินาศเล็งกันกับดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวให้ระมัดระวังการเสื่อมเสียชื่อเสียงมีคนติฉินนินทามีคนใส่ร้ายป้ายสีนะคะก็ตรงนี้ต้องดูให้ดีว่าพฤติกรรมที่เราได้ทำมามันเป็นพฤติกรรมในแนวไหนถ้าดีแล้วเป็นพฤติกรรมที่บวกแล้วคุณก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปกังวลนะคะแต่ถ้าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเราก็แค่ยอมรับแล้วก็ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นเท่านั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดนะคะที่มีความเชื่อมีความศรัทธาในด้านนี้นะคะก็อยากจะให้คุณนั้น เอ่อได้ขอพรจากพระจันทร์นะคะหรือบางคนจะรับพลังงานจากแสงพระจันทร์ก็ได้เช่นการนำน้ำไปตั้งอยู่กลางแสงเพ็ญแสงจันทร์แล้วคุณก็นำน้ำในขวดนั้นในภาชนะนั้นมาผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็อาบเป็นการชำระล้างสิ่งสกปรกในร่างกายเป็นการชำระล้างสิ่งสกปรกในจิตใจให้ออกไปได้นะคะและสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกทำด้วยวิธีดังกล่าวก็สามารถที่จะสวดมนต์ขอพรขอเงินจากพระจันทร์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ สมัยก็อยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆหรือพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้สมัยจะพูดถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีอิทธิพลต่อสรรพสิ่งบนโลกใบนี้นั่นก็คือปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงค่ะ ปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญในครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดในเวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบหกนาทีปรากฏการณ์ครั้งนี้นะคะเป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระจันทร์ได้โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมและทำมุมเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์เกิดเป็นพระจันทร์เพ็ญหรือจุดปูรณมีค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าดาวพระจันทร์มีกำลังที่เข้มแข็งและมีอิทธิพลเป็นอย่างมากดังนั้นจะสามารถส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากปรากฏการณ์ครั้งนี้อย่างไรบ้าง คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่ทราบลัคนารู้เวลาเกิดที่แน่นอนก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดไม่ทราบไม่รู้เวลาเกิดที่แน่ชัดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะชาวลัคนาราศีกันย์คะอิทธิพลในครั้งนี้ซึ่งเป็นอิทธิพลที่ดาวพระจันทร์ได้โคจรทำมุมเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ดาวพระจันทร์สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะค่ะส่วนดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณ การโคจรทำมุมเล็งกันในครั้งนี้นะคะก็จะส่งผลต่อสรรพสิ่งบนโลกใบนี้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะส่งผลต่อเรื่องของน้ำเรื่องแรงดึงดูดเรื่องความคิดเรื่องพลังงานและความคาดหวังค่ะซึ่งในทางโหราศาสตร์ไทยก็จะเชื่อว่าดาวพระจันทร์นั้นมีอิทธิพลต่ออารมณ์และพฤติกรรมในด้านต่างๆของชีวิตมนุษย์ สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะ ปรากฏการณ์ในครั้งนี้จะกระตุ้นให้คุณมีแรงขับเคลื่อนในการหาเงินหาทองได้มากขึ้นค่ะเมื่อดาวพระจันทร์ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรทำมุมเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศชาวลัคนาราศีกันคุณจะได้พบเจอกับช่องทางการทำมาหาได้จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีทางด้านการเงินค่ะไม่ว่าจะเป็นการที่คุณนั้นมีโชคฟลุกฟลุกมีเรื่องราวฟลุกฟลุกเรื่องราวพิเศษเกี่ยวกับการเงินการทองเข้ามาในชีวิตหรือคุณอาจจะมีรายได้เสริมมีรายได้เพิ่มจากช่องทางใหม่ๆชาวลัคนาราศีกันนะคะจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณมีไอเดียมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีความสามารถในการลงทุนหรือต่อยอดเป็นช่วงจังหวะที่ชาวกันนั้นมีพลังในการหาเงินหาทองหารายได้หาทรัพย์สินมาครอบครองนะคะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันควรเดินหน้าควรมุ่งในเรื่องของการหาทรัพย์หาเงินได้เลยนะคะแต่ชาวกันจะต้องพึงระมัดระวังนะว่าบางทีเส้นทางที่คุณกำลังหาทรัพย์หารายได้นั้นมันก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นเสมอไปมันอาจจะมีปัญหามีเรื่องราวขรุขระเข้ามาบ้างเพราะว่าดาวพระจันทร์ดาวลาภะทำมุมเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะก็อาจจะมีปัญหามีเรื่องราวขัดอกขัดใจมีเรื่องของผู้คนที่ขัดแย้งทะเลาะกันนะหรือมีเรื่องของผลประโยชน์ที่ถูกเอารัดเอาเปรียบหรือคุณอาจจะถูกโกงแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้มันเป็นไปได้ทั้งมุมที่บวกและมุมที่ลบค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสมัยก็อยากจะบอกชาวลัคนาราศีกันค่ะว่าอิทธิพลในด้านบวกมันจะเอื้อประโยชน์ต่อคุณมากกว่าด้านลบนะคะเพราะกำลังของดาวพระจันทร์ก็เข้มแข็งกำลังของดาวพระอาทิตย์ก็เข้มแข็งแล้วเกิดเป็นปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญแบบนี้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันจะเจอกับแสงสว่างจะมีความส่องสว่างสว่างไสวในแง่มุมของการหาเงินหาทองหารายได้ ชาวกันคะ ดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีกันเมื่อดาวเจ้าเรือนวินาศ โคจรมาเล็งกันกับดาวลาภะแบบนี้นะคะคุณอาจจะมีโชคฟลุกๆเกิดขึ้นซึ่งอาจจะเป็นโชคใหญ่ชาวลัคนาราศีกันท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ลองดูได้ไม่เสียหายไม่ได้หมายความว่าให้คุณงมงายหรือไปลองแบบจำนวนมากๆจนทำให้คุณเสียผลประโยชน์หรืออาจจะไม่มีสติไม่มีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆจดจ่อมุ่งมั่นแต่ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมากเกินไปก็ไม่ใช่แบบนั้นก็อยากจะให้คุณรู้จัก balance รู้จักถึงความพอดีด้วยแต่สมัยก็ต้องบอกนะคะว่าในแง่มุมของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมันมีโอกาสสำเร็จสูงโชคลาภฟลุกๆโชคที่มาจากปัญหาโชคที่มาจากการทะเลาะเบาะแว้งโชคที่มาจากใบแจ้งหนี้โชคที่มาจากเรื่องราวความเดือดร้อนใจ โชคที่มาจากในแง่มุมต่างๆที่เป็นในเชิงลบนะคะมันอาจจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นจนบางคนเขาเรียกว่าทุกขลาภคือมีทุกข์ก่อนมีเรื่องราวปวดหัวก่อนมีเรื่องราวหนักใจก่อนแล้วก็จะมีเรื่องลาภผลดีๆเข้ามาภายหลังมันมักจะเป็นแบบนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ไม่เช่นนั้นนะคะก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้เดินทางไกลค่ะได้ไปต่างประเทศได้เกี่ยวข้องกับทางไกลได้เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติหรือต่างภาษาบางคนนะคะก็อาจจะต้องข้องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ ใช้งานภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีนะคะหาเงินจากภาษาเหล่านี้ได้หรือเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องได้เดินทางไปในที่ที่คุณไม่เคยไปต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงกระทันหันฉับพลันด้วยเหตุจำเป็นบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้คุณต้องโยกย้ายต้องเปลี่ยนแปลงหรือบางคนถูกออกจากงานถูกไล่ออกจากงานกระทันหันลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะก็ไม่ควรประมาทนะแม้ว่าดาวลาภะดาวโชคลาภใหญ่จะโคจรเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ก็ตามแต่เมื่อเราพิจารณาดูที่ดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศชาวลัคนาราศีกันย์ค่อนข้างที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวนะ อาจจะมีความรู้สึกบางอย่างที่คุณรู้สึกท้อแท้น้อยใจ หรือมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดกังวลเข้ามาก็ขอให้ชาวกันอย่าไปยึดติดในจุดๆนั้นค่ะเวลาเราเครียดเราเครียดได้นะคะแต่ว่าอย่านานอย่าเก็บเรื่องราวทุกเรื่องมาคิดมากจนเกินไปมันจะสร้างความเครียดให้กับตัวเราเองเพราะฉะนั้นต้องรู้จัก balance อย่างที่สมัยได้บอกไปค่ะและชาวลัคนาราศีกันย์คะดาวพระจันทร์นั้นนะคะที่ทำมุมเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ดาวพระจันทร์ได้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุมอยู่ในเรือนอริของดวงชะตา ดังนั้นคุณต้องดูแลให้ดีเลยในเรื่องของคู่แข่งศัตรูนะคะคนที่ไม่หวังดีคนที่จ้องจะเอาผลประโยชน์คนที่จ้องจะทำร้ายอาจจะเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวหรือมาหมุนเวียนวนเวียนแถวๆชีวิตคุณตรงนี้ค่ะเหมือนกับว่าเขาอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณแล้วเขาก็สร้างแล้วสร้างอีกหรือมาพูดส่อเสียดมาพูดบั่นทอนจิตใจก็มาพูดแล้วพูดอีกมาวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนสักทีก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันใจเย็นๆนะคะช่วงนี้ดาวกำลังโคจรดีมีความเข้มแข็งแล้วแต่ถ้าคุณอารมณ์ร้อนคิดร้อนหุนหันพลันแล่นมันก็จะยิ่งแย่ไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นต้องพยายามควบคุมอารมณ์ควบคุมสติให้ดีนะคะสำหรับชาวกันเพราะว่าการที่ดาวพระอาทิตย์ดาววินาศโคจรมะเร็งเนี่ยอารมณ์ก็แปรปรวนง่ายนะคะมีความหงุดหงิดง่ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลงจนบางทีคนใกล้ตัวเขาก็ตามไม่ทันนะว่าเอ๊ะวันนี้ชาวลัคนาราศีกันเป็นอะไรอารมณ์แปรปรวนอีกแล้วมาไปกินรังแตนมาจากที่ไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณต้องรู้จักควบคุมจิตใจควบคุมอารมณ์ดูแลพฤติกรรมของตัวเองให้ดีอย่าทำอะไรผิดกฎผิดกรอบอย่านอกลู่นอกทางอย่าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งสีเทาหรือสิ่งผิดกฎหมายมันอาจจะสร้างความเดือดร้อนต่อมาในระยะหลังก็เป็นไปได้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันท่านใดนะคะที่มีความเชื่อในวันปุรณมี ซึ่งเป็นวันที่ดาวพระจันทร์เล็งกันกับดาวพระอาทิตย์และเป็นวันที่ดาวพระจันทร์กับดาวพระอาทิตย์นั้นมีกำลังเข้มแข็งมากแบบนี้เนี่ยคุณก็สามารถขอพรจากดาวพระจันทร์ได้หรือจะรับพลังงานดีๆจากแสงเพ็ญแสงพระจันทร์ได้เช่นการเอาน้ำไปตั้งไว้กลางแสงเพ็ญแสงพระจันทร์ แล้วนำน้ำเหล่านั้นเนี่ยมาผสมกับน้ำเปล่าเอาไปอาบชำระล้างสิ่งสกปรกในร่างกายล้างสิ่งที่เป็นอบายมุขออกจากร่างกายปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากร่างกายนะคะแบบนี้ทำได้เลยสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกทำก็สามารถที่จะสวดมนต์ขอพรจากพระจันทร์ขอเงินจากพระจันทร์อย่างที่สมัยได้บอกไปได้ค่ะอิทธิพลในครั้งนี้นะคะไม่ได้เกิดขึ้นและก็ไม่ได้ส่งผลแค่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเพียงวันเดียวจะส่งผลแบบนี้ไปประมาณครึ่งเดือนหรือประมาณ สิบห้า วัน ชาวลัคนาราศีกันนะคะจะเลือกทำวันไหนก็ได้เอาตามที่ตัวเองสะดวกเลยแล้วท่านใดที่ไม่สะดวกก็สามารถที่จะสวดมนต์อย่างที่สมัยได้บอกไปหรือหมั่นทำบุญทำทานแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษบุคคลที่ได้ล่วงลับไปแล้วลักษณะนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวกันท่านใดนะคะที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆหรือพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ